ก็เช่นกันค่ะนำถุงยังชีพและสิ่งของอุปโภคบริโภคมอบแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอลี้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยน้ำไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน ที่วัดอัมพวันบ้านม่วงสามปีตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันนำถุงยังชีพและสิ่งของมามอบให้พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่หมู่บ้านม่วงสามปีตำบลลี้และหมู่บ้านป่าจี้ตำบลป่าไผ่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ทั้งนี้นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้แสดงความห่วงใยและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับการผลกระทบจากอุทกภัยนะครับในพื้นที่บ้านม่วงสามปีตำบลลี้และบ้านป่าจี้ตำบลป่าไผ่ รวมไปถึงพี่น้องผู้ที่ประสบภัยทุกครัวเรือนหากขาดเหลือสิ่งใดก็จำเป็นที่จำเป็นนะครับก็ขอให้แจ้งไปยังนายอำเภอหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ของตนเองเพื่อจะได้เข้าไปดูแลและอำนวยความสะดวกได้ในส่วนของการปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์และความเสียหายทางด้านการเกษตรก็ได้มีการสั่งการให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการดูแลช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไปครับ